ก็เติมน้ำมันเต็มถังประมาณแสนสองนะฮะสวัสดีครับอู spin nine ครับ
สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากจะให้ spin nine เนี่ยพาไปรีวิวอยู่ สอง อย่าง ซึ่งก็คือเรือยอชต์แล้วก็ยานอวกาศค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาทุกคนไปรีวิวยานอวกาศกันค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ระหว่างขับรถไปที่ SpaceX กันนะครับ เฮ้ย ไม่ห้ามกันเลย
ไม่ห้ามไม่ห้ามอยากให้เล่นต่อ ซึ่งแบบตื่นตื่นตื่นไม่ได้ไปรีวิวยานอวกาศง่ายๆอยู่แล้ว
วันนี้ไปรีวิวเรือยอชต์กันนะครับ
เย
จริงๆ ไม่ได้มีแค่คอมเมนต์ว่าเรือยอชต์กับยานอวกาศนะอยากให้เราพาไปรีวิวเรือดำน้ำเว้ย
้ มีอะไรอีกอะ อันนี้น่ากลัว
ซึ่ง ซึ่งไม่ได้จริงๆ
อันนี้เข้าไม่ถึงจริงๆเลยนะคะ กลับมาที่เรือยอชต์ค่ะ เราอยู่ในระหว่างการขับรถไปพัทยานะคะเพื่อที่จะไปที่
อืม Ocean Marina Yacht Club นะครับ
เพื่อที่จะไป
รีวิวเรือยอชต์สุดหรูเลยนะครับ วันนี้เป็นของแบรนด์ Azimut ซึ่งจอดรอเราอยู่แล้วนะครับ ที่ Ocean Marina Yacht Club ครับ
และเราจะพาทุกคนไป
ไปไหน
ลงออกไม่รู้ <laughs> ไปออกทะเลกันค่ะ
<laughs> ไปออกทะเล ซึ่งก็คือการพูดนอกเรื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องอะไรดีครับเรื่องสภาพเศรษฐกิจหลังช่วงโควิด
ไปออกทะเลกันเลย
อ่า
วันนี้นะคะรถที่เราขับไปเพื่อที่จะไปรีวิวเรือยอชต์เนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ต้องเลือกมาให้เข้ากันด้วยเนาะ
ใช่ครับ ไปรีวิวเรือยอชต์ทั้งทีก็ต้องไปแบบมีสไตล์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับเอ่อ Maserati Ghibli อยู่นะครับซึ่งเป็นรถที่มีสไตล์มากๆนะครับ
อือฮึ
เป็น Italian design ตามแบบฉบับของแบรนด์ Maserati อยู่แล้ว
ชอบชอบชอบปลื้มรถคันนี้มาก
โมเดล Ghibli ของ Maserati เนี่ยเป็นซาลูนสี่ที่นั่ง สี่ ประตู
อือฮึ
ซึ่งมีความสปอร์ตแฝงอยู่ในนั้น เป็นรถที่แบบมี character แบบชัดเจนมากๆ ก็คือสำหรับคนที่ต้องการเดินทางเป็นครอบครัว แต่ยังคงต้องการการเดินทางแบบมีสไตล์อยู่
อือฮึ
โอ้โหแบบตอบโจทย์มาก เพราะว่านี่คือ สี่ ประตู สี่ ที่นั่งเรามากัน สาม คนวันนี้ ก็คือมีผมมีสู้ชิง
ใช่ค่ะมีน้องเทพช่างภาพอยู่ข้างหลังนะคะ
แล้วก็มี อ่ามีช่างภาพอยู่ข้างหลัง ซึ่งเดินทางได้สบายมากๆ คือแบบมี space เพียงพอสำหรับวางของสำหรับการที่จะแบบไปกันทั้งครอบครัวได้
ใช
สำหรับค่นที่แบบว่ากำลังมองหารถครอบครัวแต่ว่าอ่ามันอยากได้รถที่เท่หน่อยขับสนุกหน่อย
อยากเพิ่มความเท่ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับอะไรอย่างงี้
อืมตัว Ghibli เนี่ยมีโมเดลย่อยอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับคือมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน
อือฮึ
ซึ่งก็มีความแรงแตกต่างกันไป ทุกรุ่นเนี่ยใช้เครื่องยนต์ วี หก
อืม
แล้วก็ใช้เทอร์โบนะครับเสริมความแรงเข้ามาด้วย อย่างรุ่นที่เราขับวันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Gran Lusso ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี หก สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าอืมก็ให้ความแรงสะใจเหมือนกันนะ
ใช่
เสียงเครื่องก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแบบหล่อๆ นุ่มนวลนุ่มนวลเดี๋ยวเรากระแทกคันเร่งให้ดูนี่
โอ
โอ้โห
้ ติดเลย
ไม่ธรรมดานะ
เออ ดุดันแต่ก็นุ่มนวลไปพร้อมๆกัน
ตอนนี้เราก็มาถึง Ocean Marina Yacht Club ที่พัทยาแล้วนะครับ และนี่ก็คือเรือลำที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ นี่คือ Azimut เจ็ดสิบเจ็ด S นั่นเองนะครับ ตัวเลข เจ็ดสิบเจ็ด ในชื่อรุ่นเนี่ยมาจากความยาวของเรือลำนี้อยู่ที่
อือฮึ
เจ็ดสิบเจ็ด ฟุตนั่นเอง
อ่าซึ่งก็เรือยอชต์เนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่
อืม
สามสิบ กว่าฟุตเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปจนถึงร้อยกว่าฟุตเลย ซึ่งจริงๆแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ฟุตเนี่ยถือว่าเป็นเรือยอชต์ที่มีขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็เกือบๆจะเป็นซุปเปอร์ยอชต์อยู่แล้วนะคะ
อืม อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นเรือยอชต์ที่หรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม ใช
วัน่นี้เราไม่ได้จะพารีวิวแค่แบบว่าพาขึ้นเรือแล้วก็เดินดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะพาเรือลำนี้เนี่ยล่องออกทะเลไปจริงๆเพื่อให้ได้แบบ
เย้
ได้ความรู้สึกได้ feeling ของคนเป็นเจ้าของเรือยอชต์นะครับ
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกลางทะเลอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่กับไลฟ์สไตล์ของคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของยอชต์เนี่ยเวลาที่เขาออกไปเนี่ยนะครับเขาใช้ชีวิตกันยังไงภายในเรือเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างหรูหราขนาดไหนได้เห็นกันทั้งหมด
อ่าฮะ ไปลองสัมผัสดูบ้าง
ลำนี้ราคาเท่าไหร่
เรือลำนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขึ้นเรือลำนี้กันครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนเรือยอชต์
ไป
Azimut เจ็ดสิบเจ็ด S นะครับสุดยอดเรือยอชต์หรูหรามากๆครับ
คือเวลาพูดถึงเรือยอชต์อะเราก็มักจะมีภาพว่าเราอยู่ในมิวสิกวิดีโอเราอยู่ในหนังฮอลลีวูดที่แบบตัวละครร่ำรวยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็มาปาร์ตี้กันแบบว่าอยู่บนเรือยอชต์วันนี้
อืม พาหญิงขึ้นมาเยอะๆอ่าฮะ
ใช่คือมันจะเป็นภาพแบบนั้นเลยเราก็อยากจะรู้ว่าแล้วถ้าเราขึ้นมาอยู่บนเรือยอชต์จริงๆอ่ะมันจะให้ความรู้สึกแบบเดียวกันหรือเปล่าหรือมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้างเราจะมา unlock ความรู้สึกนั้นกันวันนี้
อืม ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้รับประสบการณ์เดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมอย่างละเอียดเลยว่าบนเรือยอชต์เนี่ยเขามีอะไรบ้าง
อือหือ
มีกี่ห้องมีเด็กแบบนี้มีไว้ทำอะไรหรือว่าล่องเรือออกมาตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแบบนี้เนี่ยแล้วแบบมานั่งจิบแชม่เปญอยู่ตรงนี้จะความรู้สึกยังไงบ้าง
ใช หรือมีอะไรมากกว่าแชมเปญกับชุดว่ายน้ำวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
เรามาเริ่มจากพื้นที่ด้านหน้าเรือนะครับตรงนี้เป็นด้านหน้าที่สุดละที่เป็น
อือฮึ
outdoor deck เราจะเห็นมีเตียงอาบแดด
ใช
ตรงนี้ไว้อาบแดดแหละ <laughs>
่ น่าจะได้ประมาณสักแบบสามคนถึงสี่คนเนาะ
อืมก็จะเป็นสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำนอนอาบแดดกันตรงนี้
อะไรทำไมต้องเป็นสาวใส่ชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะเป็นผู้ชายใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้เธอมีภาพอะไรอยู่ในหัวเนี่ย <chuckles>
<laughs> และในขณะที่ถัดมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะสำหรับนั่งจิบแชมเปญดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่เดี๋ยวเราจะได้รับประสบการณ์นี้เช่นเดียวกันตอนนี้เรารอเวลาอีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดเรามองไปด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นด้านบนมีจะมีอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นลอยตรงนั้นนะครับตรงนั้นเนี่ยเรียกว่า
อือหือ อ๋อ อืม
fly bridge นะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่วิวดีที่สุด
อือหือ
บนเรือยอชต์ลำนี้เพราะว่าจะเห็นรอบๆเรือทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูพร้อมกันแล้วเราก็
ยินดีต้อนรับค่
ขึ้นมาถึงบริเวณ Fly Bridge นะครับของเรือ Azimut เจ็ดสิบเจ็ด S ตรงนี้พื้นที่กว้างขวางมาก
อือหือ
จริงๆแล้วสามารถที่จะติดตั้งเป็นเก้าอี้มานั่งเล่นรับลมหรือว่าชมวิวตรงนี้ได้เลยด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกระบบสื่อสารต่างๆของเรือ
กว้างจริงกว้างจริง อือหือ
อืมในขณะที่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งหนึ่งสำหรับในการควบคุมเรือได้ ซึ่งเท่มากเนาะถ้าเกิดแบบนั่งตรงนี้ก็จะรู้สึกแบบโห
เป็นกัปตันเรือออกเรือไปเลย
มันแบบ ดูดิดูวิวดิ วิวมันแบบ
<laughs> วิวสวยมาก
เห็นทั้งหัวเรือของเราแล้วก็แบบว่าเห็นพื้นที่กว้างขวางอย่างนี้
เรือ Azimut เจ็ดสิบเจ็ด S ลำนี้นะคะ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า น็อต ซึ่งก็เปรียบเปรียบแล้วก็ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าใครขับรถเนี่ยจะคิดว่า หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองเหรออะไรอย่างนี้
เฮ้ยมันอะไรทำไมมันช้าขนาดนั้น
แต่ความจริงแล้วเราอยู่บนทะเลนะครับ ซึ่งความเร็ว
อืม
สามสิบห้า น็อตเนี่ยไม่ช้าเลย
อือหือ
ถือว่าเป็นเรือที่แบบว่าสปอร์ตมากเหมือนกันนะครับ
ถือว่าเร็วมาก
ในขณะที่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน อันนี้หลายคนน่าจะสนใจ เรือลำนี้เนี่ยมีความจุถังน้ำมัน สี่พัน ลิตร
โอ้โห
ไม่ได้ฟังผิดนะครับ สี่พัน ลิตรเติมน้ำมันดีเซลนะครับ
อา
น้ำมันดีเซลเนี่ยเติมก็ถ้าเกิดเฉลี่ยประมาณลิตรละ สามสิบ บาท
อะฮะ
ก็เติมน้ำมันเต็มถังประมาณแสนสองอะฮะ
ก็ขับเข้าไปในปั๊มแล้วก็ให้เด็กปั๊มเติมให้ แล้วก็เช็ดกระจกให้ด้วย
อ่ะน้อง เอาบัตรไปรูด
<laughs>
<laughs> ก็เติมน้ำมันเต็มถังประมาณแสนบาท
โอ้โฮ
นะครับในขณะที่ในขณะที่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ถ้าเกิดเป็น cruising speed ก็คือไม่ได้วิ่งแบบซัดเต็ม
อือฮึ
สามสิบห้า น็อตนะ ประมาณ ยี่สิบแปด น็อตเนี่ย cruising speed ปกติเนี่ยจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ สองร้อยหกสิบ ลิตร
อือฮึ
หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะกินค่าน้ำมันประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งแปลว่าเติมน้ำมันเต็มถังครั้งหนึ่งเนี่ย เราน่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณกี่วัน
สิบห้า ชั่วโมงถ้าเกิดเป็น
อือฮึ
cruising speed แต่ว่าปกติแล้วเวลาที่เราออกเรือมาเนี่ยเราก็จะแบบมาทำกิจกรรม
ไม่ได้ขับตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าเราก็ cruising มาจอดอยู่ข้างๆเกาะแบบนี้
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมอาจจะดำน้ำตกปงตกปลาชมวิว รอพระอาทิตย์ตกแล้วก็ cruise กลับอีกประมาณรวมๆแล้วสักชั่วโมงกว่าๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ไม่ได้ใช้งานทุกวันนะนะก็อยู่ได้เป็นเดือนเหมือนกัน
อืม อืม
อืมเราพามาดูบริเวณด้านท้ายเรือตรงนี้นะครับ ส่วนที่หลายๆคนเนี่ยจะมาทำกิจกรรม
อือฮึ
อาจจะมาดำน้ำมาอะไรอย่างนี้แต่ว่า
กระโดดตู้มลงน้ำ
เขามีฟีเจอร์ที่ต้องเปิดให้ดู <laughs> ถึงจะแบบว่าเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือท้ายเรือตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าการาจ
อือฮึ
สามารถจอดรถเข้าไปได้ข้างในสองคัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ข้างในนี้เนี่ยสามารถเก็บเรือยางเก็บเจ็ตสกีได้
โอ้โฮ
อ๋อ
แล้วก็แบบเปิดออกมาเพื่อที่จะพร้อมที่จะเอาเจ็ตสกีออกไปขับกลางทะเลเลย
ไลฟ์สไตล์ไง ใช่ เดี๋ยวซูชิงจะเปิดการาจนี้ให้ดูครับ
มา โอเค
เปิดออกมาเนี่ยก็จะประมาณนี้
อะฮะ
นะครับ แต่ว่ายังไม่สุดแค่นี้สามารถที่จะเปิดเพิ่มลงไปได้อีกนะครับ
ไปต่อได้อีก
เพื่อที่ให้ส่วนบริเวณปลายเนี่ยเอียง แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่ในน้ำเพื่อที่ว่าเวลาเราลากเจ็ตสกีลง หรือว่าลากเรือลงเนี่ยจะได้ลงไปได้ง่าย
อื
รวมถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นได้ง่ายด้วยเช่นกัน
ม อะฮะหรือถ้าแค่อยากจะแบบว่าลงไปกระโดดน้ำก็สามารถใช้ตรงเนี้ยในการที่จะลงน้ำแล้วก็ขึ้นน้ำได้ง่ายๆ
อืม เป็นตัวช่วยได้ ใช่ไม่ต้องแบบปีน
อ๋อ
<laughs> อ่าอำนวยความสะดวกเต็มที่นะครับ เราพามาดูพื้นที่ข้างในกันบ้างที่เป็นห้องแอร์นะครับ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยวิวข้างนอกสุดยอดมากๆ
สวยมาก
ข้างในไม่แพ้กันบอกเลย เพราะว่า Azimut เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์อิตาลีเนอะเขาไม่ยอมเรื่องดีไซน์อยู่แล้วดูดิ
อะฮะ ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกแบบข้างในนี้ก็เป็นการออกแบบจากนักออกแบบชื่อดังทั้งสิ้น วัสดุที่ใช้ต้องเป็นหนังเท่านั้น
อืม
อะไรแบบเนี้ย เป็นไม้สวยๆอืม
คือมันสวยมากเนอะคือเหมือนกับว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียด ถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นแบบโรงแรมหรูๆห้องหนึ่ง
ใช่
ที่วิวเป็นทะเลอ่ะ มันไม่มี feel อย่างนี้เกิดขึ้นอ่ะ
เป็นโรงแรมที่เคลื่อนที่ได้และวิวเป็นทะเล
ใช่ คือเราเข้าใจเลยว่าแบบพอเดินเข้ามาถึงตรงเนี้ย เราเข้าใจเลยว่า เออ นี่คือ feeling ของแบบการล่องเรือยอชต์อ่ะ
เราคิดว่าจนกว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วมองออกไปแล้วเห็นทะเลในบรรยากาศที่เป็นห้องแอร์และมีเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามขนาดเนี้ย
อืม
ก็จะยังไม่ get ว่าอะไรคือความสวยงามของการขึ้นมานั่งบนเรือยอชต์
ใช่
ตอนเนี้ยรู้แล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อกี้นี้เราพาขึ้นไปดู Fly Bridge
อะฮะ
ที่จะมีคนขับเรืออยู่นะครับ ตรงนั้นก็มีที่ control เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นวิวที่สวยงามมากๆ เห็นทุกพื้นที่ของเรือนี้
อืม
ตอนนี้เราลงมาชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเราเห็นวิวด้านหลัง
พอมองกลับไปแล้วเห็นแบบเป็นตึกเป็นความเจริญของเมือง แล้วก็ตัดกับสีของน้ำทะเลนี่มันช่างแบบรู้สึกว่าเรากำลังพักผ่อนอยู่อย่างแท้จริงนะคะ
อืม แล้วพอเดินเข้ามาในพื้นที่ indoor ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า saloon ซึ่งจริงๆก็คือเป็นพื้นที่นั่งเล่นนั่นแหละเนี่ยจะมีโซฟานั่งเล่นนั่งคุยกัน สมมติว่าเราพาเพื่อนขึ้นมากันบนนี้สักสิบคน
อะฮะ
ปาร์ตี้กัน
เฮฮาสังสรรค์กัน
อ่าส่วนหนึ่งก็เฮฮาสังสรรค์กันตรงนี้
ดูทีวีได้จอใหญ่
มีโต๊ะกินข้าว
อะฮะ
ที่จัดไว้อย่างสวยงาม ตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่
ไปนั่งด้วยดีกว่า
indoor ในขณะที่เพื่อนๆส่วนหนึ่งก็ outdoor กันด้านนอกอ่า
อา ปาร์ตีรับลมอาบแดดกันนะคะ ใครที่จริง ๆ แล้วแบบว่ามันจะมีคนที่ไม่ชอบความร้อนมาก ๆ เลย ทนร้อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มาอยู่ข้างในห้องแอร์แทนแบ่งกันไปได้
ก็มีที่ให้อยู่ ซึ่งแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากแอร์เย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ
แอร์เย็น Amazing มาก
ถึงแม้ข้างนอกจะแบบ สี่สิบ องศาก็ตาม
แล้วก็พอเข้ามาภายในเนี่ย เป็นพื้นพรมทั้งหมด
อะฮะ
มันแบบหรูหรา feeling
และ และไม่ใช่เป็นพรมธรรมดา คือเราคิดว่ามันเป็นพรมที่นิ่มแบบนุ่มนิ่มยวบ
ไหนลองเอาหน้าลูบไม่ใช่ขอเอาหน้า
เอานะ
<laughs> เอาหน้าเนี่ย
เอานะ รูปอะไร <chuckles> บอกมาดี ๆแล้วแล้ว
ทีนี้ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับควบคุมเรืออีกหนึ่งตำแหน่ง
อือฮึ
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งให้ดู
อา
คือก็จะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งเราเลือกได้ว่าจะควบคุมเรือเนี่ยจากด้านบน
อือฮึ
Fly Bridge ก็ได้ หรือว่าจะควบคุมเรือเนี่ยจากในห้องแอร์แบบนี้
อ
ซึ่งไฮืไลท์ของเรือ
ม
Azimut เนี่ยสังเกตความใหญ่ของบานกระจกทุกบานที่อยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
คือใส่ใจมากเลยว่าทุกบานเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่มากๆ
เรือบางลำที่เราเคยเห็นน่ะมันจะเป็นกระจกเล็ก
อืม
ๆ แล้วเอามาต่อ ๆ ๆ กัน แล้วก็จะมีกรอบ ใช่ไหมมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับมันค่อนข้างอึดอัดมัน
เออ อึดอัดเนอะ
เออ มันทึบพอสมควร อันนี้มันจะแบบโปร่งไปรอบ ๆ เลย
เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับ ตรงข้างบนเนี่ยก็เป็น moon roof ที่สามารถเลื่อนปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า
อ๋อ
อ่า คือถึงเวลากลางคืนอยากจะดูดาวเนี่ยเปิดตรงนี้ โอ้โเป็นกระจกแบบ
โรแมนติกอะค่ะ ขับเรือไปดูดาวไป
สุดยอดเนอะแล้วก็แล้วจริงๆระบบขับเรือตรงนี้เนี่ยก็เป็นระบบแบบรุ่นใหม่เลย
อืม เดี๋ยวเราจะไปดู lower deck กันบ้างนะคะ เรือลำนี้เนี่ยมีตั้ง สี่ ห้องนอนแน่ เราจะไปดู master bedroom กันก่อนเลย ซึ่งก็จะเลี้ยวปุ๊บ
เรียกว่า เป็นห้องนอนเจ้าของเรือ เห็นว่าแบบทางเดินไม่ได้ใหญ่มากขนาดนี้ อย่าเพิ่งคิดเช่นนั้นนะครับ เพราะว่า Master Bedroom เนี่ยอลังการไม่แพ้ Master Bedroom บ้านเดี่ยวหรูๆเลยนะ
ใช
ที่ออกแบบมาแบบสไตล์อิตาลีอย่างนี้
่ แล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างทั้งสองข้างนะคะ คือเนื่องจากว่านี่เป็นห้องที่วิวดีที่สุดเมื่อเทียบกับบรรดาห้องนอนห้องอื่นๆ
อืม
ก็จะเห็นว่าในขณะที่เรือกำลังแล่นไปข้างหน้าเนี่ย เราจะเห็นแบบน้ำทะเลกระเซ็นกระซอนแบบว่าไปสองข้างแบบนี้ ให้ความรู้สึกแบบทั้งหรูหราแล้วก็ผจญภัยไปพร้อมๆกัน
<laughs> มันแบบผ่อนคลายไปในตัวนะครับ เพราะเราเห็น movement ตลอดเวลา เห็นวิวตลอดเวลา
อะฮะ
เราอะชอบพื้นที่นั่งตรงนี้มาก
โอเค เพราะว่ามันคล้ายกับเครื่องบินใช่ไหมเอาจริงๆที่ชอบเนี่ย
ไม่ดูดิมันแบบ
มันให้ความรู้สึกแบบนั่งนั่งเครื่องบินแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นปีกเครื่องบินอันนี้ก็เห็นแบบเป็นน้ำทะเลแทนอะไรแบบนี้
คือดูวิวนี้ ดูการออกแบบตรงนี้ดูที่นั่งแบบเนี้ยนั่งแล้วรู้สึกรวยทันที คือเป็นหน้าดูดิมันคือแบบว่า
<laughs> ไม่
อะไรวะเนี่ย
จริง ต้องเป็นมุมนี้ถึงจะรู้สึกรวยนะ มุมอื่นอาจจะแบบว่าเออสบาย มุมเนี้ยนั่งแล้วรู้สึกรวย
มุมนี้รู้สึกรวยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะที่จริงๆ
เออทำไมอะ
มันเป็นโต๊ะ multifunction
อือฮึ
สามารถที่จะแบบเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวกันได้ไม่ใช่
เล่นเปียโนก็ได้ไม่ใช่ <laughs>
ตรงนี้เนี่ยมีหน้าต่างเล็กๆ ให้เราสามารถเปิด
อือฮึ
fresh air เปิดรับ fresh air ได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
ปรากฏว่าบอกว่าเปิดรับ fresh air นะคะ ได้น้ำทะเลเข้ามาแทน
นี่
โอ๊ย กลิ่นทะเลเธอ
มันแบบสุดยอดมากๆเลยตรงนี้
กลิ่นทะเลหรือกลิ่นเธอ
ใช่
นอกจากมุมรวยแล้วก็เตียงนอนตรงนี้แล้วนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นมากๆเลยอะเราก็จะคิดว่าการอยู่บนเรือเนี่ยต้องมีพื้นที่ใช้สอยจำกัดเวลาแพ็คอะไรมาเสื้อผ้ากระป๋องกระเป๋ารองเท้า
อืม
ไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่เก็บนะคะ อันนี้คิดผิดนะคะ เพราะว่า Azimut ลำนี้เนี่ย มี walk-in closet walk-in แบบไหนนะคะ เดี๋ยวสู้ชิงจะเดินหายเข้าไปให้ดูค่ะ คือมันหายเข้ามาได้เลยจริงๆ มันเป็น walk-in closet แบบที่ walk in เข้ามาได้นะคะ เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นราวแขวนเสื้อผ้ามีกระจกเต็มตัวให้ส่องลุคของตัวเองก่อนจะออกไปพบปะเพื่อนๆข้างนอกนะคะ มีลิ้นชักนี่ มีลิ้นชัก สี่ลิ้นชัก แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วย ตู้เก็บของทั้งหมดคือออกแบบมาให้สำหรับการที่จะเก็บบรรดาพวกเสื้อผ้าไอเทมเครื่องประดับต่างๆนะคะ จบจาก walk-in closet แล้วนะคะ
มันยังขาดอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ไปดูที่อู อืม
คือเป็นห้องนอน Master Bedroom อ่ะก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหมครับ ห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom เนี่ยสุดยอดมากๆเช่นเดียวกันเห็นประตูแคบๆ เหมือนกับเป็นประตู ตู้เสื้อผ้าตรงนั้นแต่ว่าข้างในเป็นห้องน้ำที่ลึกมากตามเข้ามาเลยครับ ดูดิการออกแบบอิตาเลียนทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้เห็นวิวทะเลนะครับมีหน้าต่างวงกลมเล็กๆที่เห็นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราสามารถอาบน้ำในห้อง shower ที่กว้างขวางผมว่านี่ก็ไม่แพ้ห้องคอนโดทั่วๆไปเลยนะแต่แบบมาอยู่ในเรือ feeling นี้สุดยอดจริงๆอันนี้แค่ห้องนอนแรกนะครับที่เราพามาดูยังมีอีกสามห้องนอนนะครับเดินมาหน้าห้องเนี่ยตรงนี้มีตู้เล็กๆที่เป็นตู้เก็บรองเท้า
อื้อฮือ
ดูน่าจะเก็บได้ประมาณยี่สิบคู่เหมือนกันนะ
ใช่ โอ้โฮ กว้างเหมือนกันนะ หลายชั้นมาก
อ่ะห้องนอนถัดไปที่เราจะพาไปดูเนี่ยจะอยู่หัวเรือพอดีเลยนะครับเราเรียกว่าเป็น วี ไอ พี bedroom ที่จะอยู่หัวเรือนะครับก็จะถัดลงมาจาก Master Bedroom ก็คือมีขนาดที่เล็กลงมา
ถึงจะเป็นห้องนอนที่เล็กกว่าห้องเมื่อกี้อะ แต่ก็ไม่เล็กเลยนะ
ใช่คือมันอยู่หัวเรือไง
อะฮะ
เราก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งเห็นไหมว่าวิวซ้ายขวาเนี่ยหน้าต่างมันจะแบบถูกเฉียงเข้ามาหากันเพราะมันแบบอยู่บริเวณด้านหน้า
อืม จริง ๆ เราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบวิวของห้องนี้นะ
อืมอย่างนั้นห้องนี้เป็นของเธอละ
เฮ้ย ทำไมห้องนี้มันเล็กกว่าอะ
ห้องนี้มันพิเศษกว่าตรงที่ว่ามันจะได้วิวที่ไม่เหมือนห้องนั้น
อะฮะ เหรอ ยังไงอะ?
แล้วก็อย่างหนึ่งที่ห้องนั้นไม่มีก็คือเพดานตรงนี้สามารถที่จะเปิดดูดาวได้
อะฮะ บ้า ตอนกลางคืนก็แบบดูดาวได้โรแมนติก อะไรอย่างงี้เหรอ?
เปิดให้ดูเลยตอนนี้
โอ๊ย
นี่
มันเป็นสติกเกอร์แปะอยู่ <laughs> โอ้โฮ
เขายังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเพราะว่าเรือลำนี้ใหม่มาก
<chuckles> โอ้โฮ แล้วจะบอกทำไม
รอส่งมอบให้เจ้าของอยู่
พูดเฉย ๆก็ได้ <chuckles> ไม่ต้องเปิดออกมาให้ดู โอเค ห้องน้ำ ห้องน้ำ ตอนนี้มาดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำเนี่ย อู๋น่าจะชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าดูมีความเป็นห้องน้ำของ First Class นะคะ คือเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะอาบน้ำได้ มี Shower Box เล็ก ๆ ให้ มีโถส้วม ก็จะขนาดเล็กกว่าเมื่อกี้ แต่ว่าการตกแต่งดีไซน์ต่างๆในห้องน้ำเนี่ยก็ยังรับกันกับห้องน้ำห้องใหญ่เมื่อกี้นะคะ สวยงามมาก
อันนี้ห้องนอนที่สองเนอะเรายังเหลืออีกสองห้องนอนนะครับซึ่งก็จะมีขนาดเล็กลงมาสำหรับเพื่อนๆหรือว่าสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะครับนี่พามาดูเลยถึงจะเล็กแต่ก็
ๆอือฮึ
efficient มากเพราะว่าแบ่งออกเป็นสองฝั่ง
ก็นอนได้สบาย ๆ เลยอะ แล้วแถมยังมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันด้วยคือแบบ
แล้วก็มีหน้าต่างยาวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Azimut อะคือเขาต้องการทำให้กระจกมันใหญ่
เออ คือถ้ากระจกไม่ใหญ่อะ เราจะไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินไปกับวิวทิวทัศน์ข้างนอกได้ แล้วมันก็จะดูไม่คุ้มเปล่าที่จะซื้อเรือราคาขนาดนี้มาแล้วแบบมองวิวไม่ได้เต็มตา
เราโอเคมากมันเหมือนเตียงบนเครื่องบินเลย
ตกลง <laughs> ต่อให้
<laughs>
ต่อให้ได้ไปนอน Master Bedroom ได้เตียงที่ใหญ่กว่านี้ อู๋ก็ไม่ไปนะคะ อู๋จะนอนเตียงนี้
มันเหมือนนอนอยู่บ้านอันนั้นอันนี้คือเหมือนกับนอนอยู่บน First Class เครื่องบิน
นอนอยู่บนทะเลอย่างงี้ บอกเหมือนนอนอยู่บ้านอีกเหรอ โอเค ไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ อันนี้เนี่ยถ้ามีเพื่อนๆมาปาร์ตี้นะคะ ก็ให้มานอนพักห้องนี้ได้ เพื่อนคนไหนที่สนิทหน่อย ลูกคนไหนที่รักหน่อย ก็
ก็ได้อยู่ห้องนี้นะครับมีห้องน้ำที่เล็กลงมานิดนึงส่วนห้องนอนอีกห้องนึง
ก็นอนห้องนี้เพราะมี <chuckles>
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่
อันนี้ก็จะแคบลงมาอีกหน่อยสำหรับ เพื่อนที่ไม่ได้สนิทมาก แต่ว่าพามาด้วยกัน <laughs> สามารถมานอนตรงนี้ได้
<laughs> มันคล้ายๆโรงแรมในญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ เวลาที่ไปนอนพักในย่านแบบว่าดังๆ แล้วก็ต้องการประหยัดหน่อยก็จะมีแบบพื้นที่ใช้สอยจำกัดมากๆ
อ่าฮะ
ประมาณนี้แหละ <chuckles> นอนประมาณนี้
ประมาณนี้ มีตู้ที่ยื่นออกมาที่ถ้าเกิดตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็อาจจะฟาดได้นิดนึง
ต้องระวังนิดนึง แต่จริงๆโหการได้นอนเตียงในแบบไซส์แบบนี้ตอนอยู่บนเรืออะนี่ก็แบบ
ฮะ
Exclusive มากๆแล้วอะ
นี่คือวิวที่ไม่แพ้กันเพราะว่าเอกลักษณ์เขาคือไม่ว่าจะเป็นห้องไซส์ไหนก็จะแบบอยากได้กระจกใหญ่นะครับ
เออ อือหือ
อืม
อ่ะไปดูอะไรกันต่อดี ห้องครัว นี่ที่นี่มีห้องครัวด้วย
โอ้มีห้องครัว
เออ
ไปดูกัน
เอาสิ
นี่ห้องครัวนะครับตามมาเลย พอเราพูดว่าห้องครัว ที่มันจะอยู่บนเรือใครจะคาดคิดว่า เป็นห้องครัวแบบ full scale ขนาดนี้
ซิงค์เนี่ยใหญ่กว่าห้องครัวที่บ้านเราอีกอะเป็นซิงค์ที่ใหญ่มากนะคะ
ที่สำคัญก็คือคือชื่อเป็นห้องครัวเนอะ
อ่าฮะ
ก็ต้องมีตู้เย็นครับ โอ้ตู้เย็นใหญ่มาก
โอ้ตู้เย็นใหญ่มาก
ตู้เย็นใหญ่นะครับแล้วก็มีช่อง freeze ใหญ่อยู่ข้างล่างตรงนี้ด้วย
คือมันก็สามารถที่จะซ่อนความเป็นตู้เย็นเอาไว้ภายใต้แบบว่าประตูไม้อันนี้ได้ดีเลยนะคะ
อืม
มีเตาไฟฟ้าให้ทำกับข้าวได้ มีเตาอบให้อบขนมได้ด้วยสำหรับเรา
นี่
มีหม้อ
แน่นอนว่ามีที่ดูดควันนะครับคือเขาบอกว่าทำได้ full scale เลย
อ่ะฮะ
แต่ว่าอยู่บนเรือ
ใช
คือเจ๋งจ่ริงอันนี้
ทำให้กินหน่อยดิ
ทำยังไงอ่ะ
สปาเกตตี้ เนี่ยมีทุกอย่างพร้อมอยู่หมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไม่ยาก
เออสปาเกตตี้ซอสสิ
เออ
เดินออกจากห้องครัวนะคะ ก็จะเห็นว่ามีห้องน้ำอีกห้องนึงนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ซึ่งก็เป็นห้องน้ำที่สามารถจะใช้รวมกันก็ได้ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมี shower box ให้อาบน้ำได้ด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันประตูห้องน้ำตรงนี้เนี่ยมีอีกประตูนึงค่ะ เปิดเข้าไปแล้วก็เชื่อมกับอีกห้องนอนที่เป็นห้องนอนที่สี่เนี่ยสามารถที่จะใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่หลายๆคนมาใช้รวมกันได้ตรงนี้ หรือจะให้เป็นห้องน้ำแยกสำหรับคนที่นอนห้องนอนนี้ก็ได้
อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องพาไปดูเลยในเรือลำนี้นะครับก็คือประตูบานนี้ครับ เข้ามาปุ๊บนะครับจะเป็นบันไดลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ ในโซนนี้เนี่ยจะเป็น section ของห้องนอนลูกเรือแล้วก็คนเรือนั่นเองนะครับมีมาให้มากถึงสองห้องนอนด้วยกันนะครับนี่ครับเหตุผลที่เขาต้องหลบอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการแบ่งสัดส่วนนะครับของโซนเจ้าของเรือที่จะมีสี่ห้องนอนตรงนั้นนะครับกับพื้นที่พักผ่อนทั้งหมดสัดส่วนแยกกันนะครับกับคนที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับเรือนั่นเองนะครับเหตุผลที่เขาต้องแยกโซนนี้ออกมานะครับก็เพื่อที่จะให้ความเป็นส่วนตัวกับเจ้าของเรือมากที่สุดเลยนะครับพื้นที่ที่เป็นสี่ห้องนอนตรงนั้นกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ให้ความสบายกับผู้ช่วยในการปฏิบัติการควบคุมเรือนะครับที่จะมีพื้นที่เป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเราได้ครับ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังมีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ บางทีเราออกทริปมานะครับ สี่ห้า วันบ้างหรือบางคนเนี่ยออกมาเป็นสัปดาห์เลยนะครับ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้นะครับ เตรียมมาให้ครบถ้วนในเรือเลยครับ นอกจากนี้นะครับประตูที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นประตูที่ access เข้าไปหาเครื่องยนต์ของเรือลำนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าขุมพลังที่จะทำให้ Azimut เจ็ดสิบเจ็ด S ลำนี้เนี่ยมีความสปอร์ตสามารถทำความเร็วได้นะครับ รวมถึงตัวเรือเนี่ยก็มีน้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทำได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าในห้องเครื่องยนต์นี้นะครับมีเครื่องยนต์มากถึง สาม ตัว แต่ละตัวมีกำลังสูงถึง หนึ่งพัน แรงม้าเลยครับ
เธอเธอมาดูนี่สิมีปุ่มหน้ากดเต็มไปหมดเลยอะเรากดเล่นได้เปล่า
ว่า นั่นไงซนละต้องบอกว่าระบบควบคุมเรือของ Azimut เนี่ยแน่นอนปกติถ้าเกิดเราออกเรือมาเนี่ยหรือว่าเป็นเจ้าของเรือเนี่ย
อือฮึ
ก็จะมีคนขับเรืออยู่แล้วที่แบบผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับเขาจะรู้ร่องน้ำรู้ว่าตรงไหนปลอดภัยรู้ว่าตรงไหนสามารถใช้ความเร็วได้หรือว่าเลี้ยวไปทางไหนได้หรือว่ารู้ทิศทางต่างๆดูสภาพอากาศแจ้งฉุกเฉินต่างๆเนี่ยเป็นแบบเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
Azimut เนี่ยออกแบบมาให้เจ้าของเรือเนี่ยสามารถควบคุมเรือได้อย่างง่ายๆด้วยตัวเองได้ด้วย
ก็คือเหมือนกับระบบต่างๆที่ใช้ในการขับเรือมันไม่ได้ทำความเข้าใจยากใช่ไหมไม่ต้องถึงขั้นแบบไปสอบใบอนุญาตมาอะไรแบบเนี้ย
อืม จริงๆก็ควรจะต้องรู้ basic อย่างครบถ้วนแต่ว่าเราก็สามารถอธิบายให้ฟังเร็วๆได้ว่า
อะฮะ
system ที่เขาใช้เนี่ยตรงนี้เป็น Raymarine
อืม
Premium Package เลยซึ่งจอที่เราเห็นสวยงามมากจะเห็นเลยว่าเรือเราอยู่ตรงนี้
ใช่
หันหัวมาทางนี้นะรอบๆเนี่ยมีเรืออะไรอยู่บ้างเห็นเลยนะก็คือแบบจะมีเรดาร์ชัดเจนแล้วก็ซูมเข้าออกได้เหมือน
อืม
เหมือน touch screen ปกติอ่าเหมือนมือถืออ่ะ
เออ pinch เข้า pinch ออกได้
อ่าเหมือนสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปนะครับแล้วก็มีเรดาร์ในการที่จะสแกนรอบๆว่า
อะฮะ
รอบๆเราเนี่ยมีเรือลำไหนอยู่ในรัศมีเท่าไหร่
เราเล่นด้วยได้ไหมอะ
เล่นได้สองจอนี้ก็แยกกันได้เลยนะครับนอกจากที่จะมีเรดาร์แล้วยังมี Fish Finder สำหรับเราออกมาตกปลาตรงนี้ก็จะมีระบบที่จะหาปลา
เออชอบ อะฮะ
อ่าถ้าเกิดได้แบบเอ้ยตรงนี้ปลาเยอะแล้วก็ docking เรือตรงนี้เลยแล้วเราก็ออกไปตกปลากัน
ตกปลาด้วย Azimut ค่ะ <laughs>
<laughs> มี dashboard นะครับที่บอกระดับของค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันระดับน้ำนะครับทิศทางลมบอกตรงนี้ทุกอย่างอย่างครบถ้วนนะเข้าใจง่ายใช่ไหมอันนี้
อือฮึ ใช่
ทีนี้มาดูการควบคุมเรือกันบ้างก็จะไม่ค่อยเหมือนขับรถเท่าไหร่เนาะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีพวงมาลัยที่หน้าตาคล้ายกัน
แต่มันมีความเหมือนการเล่นเกมบวก
ถ้าเกิดบอกว่าจะเหมือนการเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรือทุกลำที่สามารถทำได้แต่ลำนี้สามารถทำได้คือปกติแล้วถ้าเกิดเราเห็นเรือเราจะเห็นเนี่ยมีพวงมาลัยอย่างนี้แล้วก็จะมีตัวนี้มี
อือฮึ ใช
control lever อย่างนี้นะครับแต่ว่า
่
Azimut ลำนี้เนี่ยจะมีจอยสติ๊กอันนี้ที่เราสามารถที่จะกดควบคุมเรือลำนี้ผ่านทางจอยสติ๊กนี้ได้
อันนี้น่าสนุก
ก็คือตรงไปตรงมาอยากเลื่อนเรือไปข้างหน้าเหมือนกับว่าอยากเลื่อนไปข้างหน้าก็ผลักจอยสติ๊กไปข้างหน้าเลยอย่างนี้
เล่นบ้างโอ้แล้วเร็วด้วยนะผลักเสร็จปุ๊บก็แบบ
อู้ ก็ไปตามนี้เลยนะครับ
ไปเลยอะเออ
ถ้าเกิดจะเลี้ยวก็ระหว่างที่ผลักไปข้างหน้าเนี่ยก็หัดเลี้ยวไปด้วยอย่างนี้นี่หมุนหมุนจอยสติ๊กไปทางขวาอย่างนี้นี่เรือค่อยๆเลี้ยวมาเห็นไหม
อะฮะ อือฮึ สุดยอ
อ่า แล้วเลี้ยวแค่ไหนพอก็ปล่อย อันนี้คือเรียกว่าไม่ต้องมี basic ก็ควบคุมได้
ถ้าสามารถเข้าใจว่าแท่งจอยสติ๊กเนี่ยใช้งานยังไงก็ลุยได้เลย
ซึ่งก็เหมือนเล่นเกมอ่ะ คืออยากเดินไปข้างหน้าก็เลื่อนไปข้างหน้า
เออ
อยากจะแบบเลื่อน track ซ้ายไปทั้งลำเลยก็ผลักมาทางซ้ายอย่างนี้
อะฮะ
มันก็จะแบบผลักมาอย่างนี้ อืม
แต่มันเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบเหมาะสำหรับการที่เราจะใช้ขยับเล็ก ๆ น้อย ๆ แม้ไม่ใช่เหมือนกับว่าเราตั้งใจจะไปจากตรงนี้ไปจุดนั้นแบบไกลๆอะ
ใช่อันนี้เนี่ยไว้เหมือนกับว่าตอนที่กำลัง
แล้วก็ใช้แต่จอยสติ๊กอันเนี้ย
docking อยู่ แล้วก็แบบ
อือฮึ
แบบจอดอยู่กับที่อาจจะทำกิจกรรม ตกปลาดำน้ำอะไรก็แล้วแต่แล้วอยากจะเคลื่อนที่นิดๆหน่อยๆอ้อยอิงอ้อยอิงไปเนี่ยก็ใช้อันนี้
อืม ก็ใช้อันนี้เลย
แต่ถ้าเกิดจะขับเรือจริงจังแบบออกจากท่าเรือเมื่อกี้มาตรงนี้ หรือว่าจากเกาะนี้อยากจะข้ามไปเกาะนู้นอะไรอย่างเงี้ยก็สวิตช์กลับมาควบคุมผ่านพวงมาลัยกับตัว
อะฮะ อืม
control lever ตามปกติ
อือฮึ
อ่าอันนี้ก็คือจะเหมือนกับการควบคุมทั่วๆไปละก็คือสามารถที่จะผลักตัว control lever ขึ้นเพื่อที่จะเร่งเครื่องไปข้างหน้าตาม speed ที่เราต้องการได้
อืม โอเค แล้วเธอจะขับให้เรานั่งด้วยเลยไหมวันนี้
อืม ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองไปรอบๆนี่มีเจ็ตสกีอยู่
เออ
อ่ามีเรือนักท่องเที่ยวต่างๆ
ฮัลโหล
ถ้าเราขับเนี่ยนะเราอาจจะไม่ได้กลับไปที่โอเชียนมารีนาก็ได้
งั้นไปนั่งเฉยๆไปกินเอแคลร์ตรงนู้น
<laughs>
<laughs> ไปกินขนมตรงนู้นก่อนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือปกติแล้วเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวว่าเราจะเมาเรือ คือบางทีเวลาคิดว่าจะไม่เมาอ่ะ อยู่ๆก็เมาซะอย่างนั้นอ่ะ
เออเหมือนเมาเหล้าปะ
เหมือนเมารัก เอ๊
<laughs> แต่จริงๆเมื่อกี้ก็กลัวมากก่อนขึ้นเรือก็รู้สึกว่ากั่งวลเรื่องนี้ว่าแบบสู้ชิงจะเมาหรือเปล่า
<laughs> ใช อืมกลัวว่าจะเมาเรือ ทีนี้พอพอมาอยู่บนเรือลำนี้จริงๆอ่ะ
อืม
มันกลับรู้สึกเหมือนกับมันไม่ได้โคลงเคลงขนาดนั้น
ทั้งๆที่แบบว่าก็มีแนวโน้มจริงๆคลื่นก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันวัน่นี้จริงๆต้องมีระบบหนึ่งที่ต้องขอบคุณเขามากๆซึ่งมีอยู่ในเรือลำนี้เขาเรียกว่าระบบ
ใช อะฮะ
Sea Keeper เขาจะแบบเป็นระบบช่วย stabilize เรือ
อืม
เอ่อคล้ายๆกับ gimbal อ่ะคล้ายๆกับไม้กันสั่นของกล้องอ่ะ
โอเค
ที่เหมือนกับว่าพอมันจะเริ่มสั่นไปด้านหนึ่งอ่ะเริ่มโดนคลื่นซัดไปด้านหนึ่งอ่ะมันจะแบบว่าพยายามต้านกลับมาให้
อืม
อืมระบบนี้เนี่ยจะถูกควบคุมด้วยแผงเล็กๆนะครับตรงนี้เลยเขาจะเขียนเลยว่าเป็น Sea Keeper จะมี roll angle บอกอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้เนี่ยเรือเนี่ยโคลงซ้ายโคลงขวาเนี่ยที่ระดับกี่องศา
อะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดมาดูตอนนี้เนี่ยเขาจะคงที่อยู่ในระดับศูนย์องศาบวกลบแค่หนึ่งองศาเท่านั้นแทบจะตลอดเวลาเพราะว่าพอแบบมันเริ่มมีคลื่นมาซัดเนี่ยมันก็จะแบบถูกต้านกลับมา
อ๋อ อะฮะ อันนี้คือทำได้ง่ายๆแค่กดเปิดหรือปิดเลย
อืม
ไม่ได้เป็นกลไกที่ยุ่งยากใช่เปล่า
ใช่แต่กลไกจริงๆของเขาอะยุ่งยากแล้วก็แพงมากด้วย
อะฮะแต่ฐานะแบบว่า user เนี่ยก็คือแค่เดินไปจิ้มเฉยๆเลย
<laughs> ใช่แค่เดินมาเหมือนกับว่าเปิดระบบกันสั่นหรือปิดระบบกันสั่นแค่นั้นเองก็มาแตะตรงนี้ง่าย
ลองเปิดกับปิดให้ดูหน่อยได้เปล่าว่ามันต่างกันแค่ไหนอะ
ๆอ่ะอันนี้คือเราเปิดอยู่นะคือนิ่งๆที่เราเห็นเลยเราจะเห็นว่า
โอเค
angle เนี่ยอยู่ที่ประมาณศูนย์ หนึ่งองศาหรือว่าลบหนึ่งองศาไอ้เราปิดนะครับก็แตะง่ายๆอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็พอปิดระบบปึ๊บนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยชัดเจนมาก
อือฮึ ใช่ เนี่ยไปเลยไปเลยไปเลยเราแบบ
<laughs>
ว่า โยกเย
angle ที่เห็นเนี่ยก็จะเริ่มขยับไปไกลมากขึ้นที่อยู่บนจอนี้นะครับเริ่มปรากฏได้ชัดขึ้นว่าแบบมันมันถูกขยับ
ก อืม ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
สวิงกัน สวิงกันระหว่างหนึ่งองศากับลบหนึ่งเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะค่อนข้างเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดระบบไปเนี่ยมันจะทำรักษาระดับให้อยู่ที่ศูนย์องศาหรือถ้าเกิดมันถูกขยับไปเนี่ยก็จะดึงกลับมาแบบช้าๆให้เรารู้สึกไม่มึนมากนี่คือแบบโยกชัดมาก
อืม อาจจะนึกว่าเรา dramatic นะจริงๆคือตัวเราไปเองเออมันโยกมันโยกไปเองแบบนี้อ่ะลองลองเปิดลองเปิด
จริงๆคือมันโยกมันโยกชัดมาก อืม อ่ะเราเปิดระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตะดึง
ก็จะรอมันทำงานสักครู่
โอเค
และนี่ก็คือรีวิวเรือยอชต์ Azimut เจ็ดสิบเจ็ด S นะครับที่หลายคนถามหากันว่ารีวิวเรือยอชต์หน่อยเหอะเนี่ยแหละครับมารีวิวให้ชมกันแล้ว
ทำได้แล้วในที่สุดนะคะตอนต่อไปนะคะก็พบกับรีวิวเรือดำน้ำค่ะ
บายกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับติดต่อมาได้ที่อีเมล
<laughs> อย่าอย่าอย่าโอเคถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะมาดูเรือด้วยตัวเองมาศึกษาหาข้อมูลต้องทำยังไงบ้าง
อืม ก็ตอนนี้นะครับโชว์รูมของเรือยอชต์ Azimut เนี่ยมีอยู่สามที่ด้วยกันนะครับคือที่ไอคอนสยามไม่ได้มีเรือจริงโชว์แต่ว่ามีข้อมูลทุกอย่างให้นะครับแต่ถ้าเกิดเรือจริงโชว์อยู่เนี่ยจะมีสองที่ก็คือที่โอเชียนมารีนายอชต์คลับพัทยานะครับแล้วก็ที่โบ๊ทลากูนจังหวัดภูเก็ตครับ
อือฮึ อ่ะก็ถ้าใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะมาดูด้วยตัวเองน่าจะดีที่สุดเนาะสัมผัสประสบการณ์เอง
อืม ใช่ครับ และนี่ก็คือรีวิวจากเราสองคนนะครับพบกันใหม่รีวิวหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ